คลาสสำหรับวันนี้นะคะจะเป็นโยคะยืดเหยียดแก้ปวดเมื่อยนะคะสำหรับผู้ฝึกใหม่ค่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะไปเริ่มกันเลยค่ะ นั่งในท่าไขว้ขาสบายๆนะคะเราจะเริ่มจากนำเท้าขวาไว้ด้านนอกนะคะเท้าซ้ายไว้ด้านในค่ะยืดหลังล่างขึ้นมายืดอกขึ้นนะคะเราไม่แอนอกไปด้านหน้าแบบนี้นะคะให้เราดึงกระดูกสันหลังกลับมานะคะให้อยู่ในแนวตั้งฉากค่ะหัวไหล่หมุนไปด้านหลังลดลงแล้วก็ผ่อนคลายมือวางบนหน้าขาสบายๆข้างขนานพื้นไว้นะคะค่อยๆหลับตาลงช้าๆเบาๆค่ะ เราจะใช้เวลาตรงนี้สักครู่หนึ่งนะคะเพื่อปรับจูนร่างกายลมหายใจและจิตใจเข้าด้วยกัน นำความรับรู้นะคะกลับเข้าสู่ภายในร่างกายของเรา สำรวจความรู้สึกทั่วร่างกายนะคะว่าตอนนี้เรารู้สึกยังไง มีกล้ามเนื้อมัดไหนร่างกายส่วนไหนของเราที่รู้สึกตึงเกร็งอยู่นะคะให้เราผ่อนคลายออกไปทีละส่วนจนทั่วค่ะ สังเกตอารมณ์ความรู้สึกของเรานะคะ พยายามปล่อยวางความคิดนะคะ กลับมาอยู่ที่ร่างกายของเราและลมหายใจของเรา ค่อยๆสูดลมหายใจเข้าไปช้าๆนะคะให้รู้สึกว่าหน้าท้องของเราพองขยายออก ค่อยๆผ่อนลมหายใจออกค่ะรับรู้ว่าหน้าท้องของเราแฟบลง ขออีกสามรอบลมหายใจลึกยาวตรงนี้ค่ะ ตอนนี้นะคะร่างกายของเราผ่อนคลายดีแล้วนะคะจิตใจเริ่มสงบลงพร้อมที่จะฝึกอาสนะแล้วให้เราค่อยๆลืมตาขึ้นนะคะช้าๆเบาๆ กระพริบตาทีๆนะคะเป็นการปรับโฟกัสสายตาค่ะลดแขนลงข้างลำตัวเลยนะคะฝ่ามือหันไปด้านหน้าเลย ค่อยๆวาดแขนไปทางด้านข้างยกขึ้นไปช้าๆนะคะพร้อมกับสูดลมหายใจเข้า ประสานนิ้วมือที่ด้านบนนะคะผลักฝ่ามือขึ้นไปด้านบนเลยหายใจออก หายใจเข้าค่ะยืดแขนขึ้นดันฝ่ามือขึ้นไปในขณะที่เราดึงแขนขึ้นไปเราไม่ยกหัวไหล่ขึ้นมาใกล้หูให้กดหัวไหล่ลงมานะคะห่างจากใบหูด้วยเนาะหายใจออกค่ะค่อยๆคลายมือออกค่ะเราจะลดมือขวาลงมาวางที่พื้นข้างสะโพกขวาแล้วเอียงตัวมาข้างขวา เปิดอกซ้ายขึ้นไปนะคะแขนด้านบนค่ะเราจะงอศอกลงมาเอามือ แตะด้านหลังศีรษะไว้ค่ะเปิดอกเปิดไหล่ออกไปหายใจเข้า หายใจออกค่ะเราจะเขม่วท้องโก่งหลังนิดนึงดึงศอกซ้ายนะคะลงมาทางขวา หายใจเข้าค่ะหงายซี่โครงข้างซ้ายเปิดอกซ้ายขึ้นศอกชี้ขึ้นไปด้านบน หายใจออกค่ะกดศอกลงมา ลงมาที่พื้นด้านขวาเลย หายใจเข้าเปิดอกเปิดไหล่ หายใจออกค่ะเขม่วท้องโก่งหลังแล้วดึงศอกลงมา หายใจเข้าค่ะเปิดออกไปค้างไว้ตรงนี้ หมุนซี่โครงข้างซ้ายหงายขึ้นไปเหมือนกับว่าเราจะยกหัวใจขึ้นไปด้านบนเลยนะคะเราไม่คว่ำไหล่ลงแบบนี้เนาะ หายใจเข้าครั้งต่อไปค่อยๆยกตัวกลับขึ้นมา หายใจออกค่ะลดมือลงผ่อนคลาย แขนอยู่ข้างลำตัวนะหายใจเข้าค่อยๆวาดแขนขึ้นไปเหนือศีรษะ ประสานนิ้วมือนะคะ ผลักฝ่ามือขึ้นไปหายใจออก หายใจเข้าหันลำตัวมาทางขวา หายใจออกค่อยๆคลายมือออกค่ะลดมือลงมือซ้ายวางเข่าขวามือขวาวางพื้นด้านหลัง ยืดหลังขึ้นมาค่ะหายใจเข้า หายใจออกมือซ้ายเราจะดึงเข่าเล็กน้อยส่งแรงบิดนะคะไปทางขวา ตามองข้ามไหล่ขวาไปทางด้านหลังเลย หายใจเข้าลึกๆส่งความรู้สึกว่าเราจะยืดหลังขึ้นมา แล้วหายใจออกค่ะค่อยๆเปิดไหล่ออกไป ค่อยๆหันศีรษะกลับมาด้านหน้าตรงกลางนะคะแล้วคลายออกจากท่าค่ะ หายใจเข้านะคะวาดแขนขึ้น หายใจออกลดมือลง พนมกลางอกเลย เราสลับเท้านะคะเอาเท้าที่อยู่ด้านหน้ามาไว้ด้านในนะ แขนข้างลำตัวหายใจเข้าค่ะวาดแขนขึ้น ประสานนิ้วมือ หงายฝ่ามือขึ้นหายใจออก หายใจเข้าค่ะยืดขึ้นไป กดไหล่ลงนิดนึง หายใจออกคลายมือออกค่ะลดมือซ้ายลงวางที่พื้นด้านซ้ายเลยเอียงตัวมาทางซ้าย หงายอกข้างขวาขึ้นมา งอแขนลงมาเอามือวางไว้ด้านหลังศีรษะเปิดอกเปิดไหล่ออกไปหายใจเข้า หายใจออกแขม่วท้องนะโก่งหลังนิดนึงแล้วดึงศอกขวาลงมาทางด้านซ้าย หายใจเข้าค่ะเปิดอกเปิดไหล่ หายใจออกแขม่วท้องโก่งหลังกดศอกลงมา หายใจเข้าค่ะเปิดไปทางขวาเยอะๆตามองขึ้นไปด้านบน หายใจออกดึงศอกลงมาหาพื้นทางด้านซ้าย หายใจเข้าเปิดอกเปิดไหล่ค้างไว้ตรงนี้สักครู่หนึ่ง ค่อยๆคลายนะคะยกตัวกลับขึ้นมาช้าๆสูดลมหายใจเข้า หายใจออกค่ะลดมือลงผ่อนคลาย หายใจเข้าค่ะวาดแขนขึ้น ขึ้นไปด้านบนเหนือศีรษะประสานนิ้วมือแล้วหันฝ่ามือขึ้นด้านบน หายใจเข้าค่ะยืดขึ้นไปผลักฝ่ามือขึ้นไปหาเพดานดึงศอกเออดึงหัวไหล่ลงมานะหายใจออก ไปทางซ้าย ค่อยๆลดมือลงนะคะมือขวาวางที่เข่าซ้ายมือซ้ายวางพื้นด้านหลังเลยยืดหลังขึ้นหายใจเข้า หายใจออกค่ะมือขวาเหมือนกับว่าเราจะดึงเข่าเข้ามาแล้ว บิดลำตัวนะตั้งแต่เอวอกไหล่นะคะตามมองข้ามไหล่ซ้ายไปด้านหลังเลย หายใจเข้าส่งความรู้สึกว่ายืดหลังขึ้น หายใจออกค่ะค่อยๆปิดไปให้ลึกยิ่งขึ้นนะคะอีกเล็กน้อยนะคะไม่ต้องแรงนะ หันศีรษะกลับมาด้านหน้าค่ะหายใจเข้า หายใจออกค่อยๆคลายออกจากท่า ผ่อนคลายค่ะเราจะวางมือวางเข่านะคะในท่า Table Top นะคะ จัดตำแหน่งนะให้ข้อมือนะคะอยู่ใต้หัวไหล่เนาะ ตรงนี้นะคะเพราะฉะนั้นแขนเราจะเป็นแนวตั้งฉากเลยเข่าก็อยู่ใต้กับข้อต่อสะโพกนะคะ แขนกับขานะจะตั้งฉากนะคะเหมือนกับขาโต๊ะเลยชื่อว่าท่า Table Top นะคะ หน้าแข้งขนานกันวางหลังเท้าราบลงไปเลยนะเราจะเริ่ม วอร์มหลังนะคะด้วยการทำ cat and cow นะคะหลายๆรอบเลยเริ่มจากหลังส่วนล่างนะยกก้นกบขึ้นมาก่อน หย่อนหน้าท้องลง ค่อยๆยืดกระดูกสันหลังขึ้นมาทีละข้อเงยหน้าขึ้นมาลำดับสุดท้ายสูดลมหายใจเข้า หายใจออกม้วนก้นเข้ามา แขม่วท้อง โก่งหลัง โก่งสะบัก มือผลักพื้นยกสะบักขึ้นสูงๆ เก็บคางเข้ามาตามมองสะดือ หายใจเข้าค่ะ ยกสะโพกขึ้นหย่อนหน้าท้องลง ค่อยๆยืดออกไปด้านหน้า ยกศีรษะขึ้นมาลำดับสุดท้าย หายใจออก ม้วนก้นกบเข้ามาแขม่วท้องโก่งหลัง โก่งสะบัก มือผลักพื้นไปเยอะๆเลย ยกสะบักขึ้นสูงๆ เคลื่อนไหวไปตามลมหายใจของตัวเองเลยนะคะ หายใจเข้าหลังแอนแอน ยืดลำตัวด้านหน้า หายใจออกโก่งหลังเยอะๆ ยืดลำตัวด้านหลัง หายใจเข้ายกยกสะโพกขึ้นหย่อนท้องลงยืดอกนะคะ Cow pose หายใจออก cat pose อีกหนึ่งรอบค่ะ หายใจเข้าค่ะ ยกสะโพกขึ้นหย่อนหน้าท้องลงยืดอกเงยหน้า หายใจออกเขม่วท้องโก่งหลังโก่งสะบักเก็บคางชิดอกไว้ตามมองสะดือ หายใจเข้ากลับมาตรงกลางนะคะ หลังตามแนวธรรมชาติเลย เราจะถอยสะโพกไปด้านหลังนะคะ ไปหาส้นเท้านะ เอานิ้วโป้งเท้าเข้ามาแตะกันแล้วถอยสะโพกไปหาส้นเท้า เป็นท่าชายโพส กระชับต้นแขนนะคะ ไม่วางข้อศอก กดสะโพกลงมาหาส้นเท้าเท่าที่ได้ ใครไม่ถึงก็ไม่เป็นไรนะคะ ค่อยๆโก่งหลังยกสะโพกขึ้น เลื่อนตัวไปด้านหน้า เหมือนกับว่าเราจะวางสะโพกลงนะคะ วางสะโพกลง ค่อยๆลดหลังลงมา ไล่กระดูกสันหลัง เงยหน้าขึ้นมาสุดท้ายเลย หายใจออกถอยไปชายโพส ยืดแขนไปให้สุดเลยนะ ให้รู้สึกตึงนะคะ ที่ต้นแขนแล้วก็ด้านข้างลำตัวด้วย ยกขึ้นมาอีกรอบนึง ค่อยๆทำกระดูกสันหลังให้เป็นคลื่น ค้างไว้ตรงนี้สักครู่หนึ่งนะคะ ยืดเหยียดกระดูกสันหลังนะ กดปลายเท้าลงไป นะ กดกระดูกเชิงกรานลงไปที่พื้น เขม่วท้องเข้ามานิดนึง เกร็งก้นนิดนึง ดันอกไปด้านหน้า เปิดไหล่ไปด้านหลัง ส่งความรู้สึกว่าเราจะบีบสะบักเข้าหากันเล็กน้อยนะคะ ตั้งนิ้วเท้าด้านหลัง ถอยสะโพกกลับไป
ยกเข่า ยกสะโพกขึ้น มือผลักพื้นออกไป ยืดหลังออกให้ยาวๆ ส่งสะโพกขึ้นไปด้านบน ผู้ฝึกที่ยังขาตึงอยู่นะคะ ให้งอเข่ายกส้นเท้าไว้ก่อน แล้วมือผลักพื้นออกไปอีก ยืดหลังออกให้ยาวๆ ดันสะโพกไปด้านหลังก่อน แล้วค่อยๆส่งขึ้นไปด้านบนนะคะ คว่ำกระดูกเชิงกรานเข้ามาด้านหน้า เหมือนกับว่าเราจะเอาหน้าท้องมาหาต้นขานะคะ เราจะไม่งอหลังล่างแบบนี้นะคะ คว่ำหน้าท้องเหมือนกับว่าเราจะเอาสะดือมาหาต้นขา กระดกก้นขึ้นไปด้านบน แล้วถ้าไหวนะคะ เราจะดันต้นขาไปด้านหลัง แล้วถ้าไหวเราจะค่อยๆกดส้นเท้าลงมา หาแมทเท่าที่ได้เลย ไม่ถึงไม่เป็นไร ลอยไว้แค่นี้ก็ได้นะคะ ใครตึงมากก็งอเข่าไว้ก่อน ค่อยๆ วางเข่าลงมา เหยียดขาขวาไปด้านหลัง ตั้งนิ้วเท้าไว้ ยกเท้าซ้าย หมุนเข่า เอาเท้าซ้ายไปอยู่หลังเข่าซ้าย หมุนเท้าขวา เอาส้นเท้าเข้ามาด้านในนะคะ มือซ้ายกดพื้น ผลักพื้นยกมือขวาขึ้นมา เอื้อมมือขวาขึ้นไปเหนือศีรษะ ค่อยๆวาดแขน เปิดไปด้านหลัง หมุนแขน วาดลง วาดมาด้านหน้า คลายกล้ามเนื้อรอบข้อไหล่ข้างขวา วาดลง มาด้านหน้า แล้วเอื้อมขึ้นไปเหนือศีรษะ แล้วเปิดอกขวาขึ้นค้างไว้ตรงนี้สักครู่หนึ่ง ผลักสะโพกไปด้านหน้านิดนึง ยืดหน้าสะโพกข้างซ้ายออกให้สุดเลย ตรงนี้ไม่งอไว้นะคะ ผลักออกไป ยืดตรงนี้ออกให้ ให้ตรงนี้ให้ยืดให้สุดเลย ส่งความรู้สึกนะ รับรู้ถึงความรู้สึกยืดตั้งแต่เท้าขวาขึ้นไปจนถึงปลายมือขวา ลดมือขวาลง เอาเท้าซ้ายกลับมา ก้าวขาขวานะคะ ไปด้านหน้า ด้านนอกมือขวาเลย ขยับเข่าซ้ายไปด้านหลังนิดนึง วางเข่าลง วางหลังเท้าซ้ายลงนะคะ ยืดอกขึ้น หายใจเข้า
หายใจออกผ่อนคลาย รับรู้ความรู้สึกนะคะว่ารู้สึกตรงไหนนะ ท่านี้ก็จะยืดขาหนีบนะคะยืดสะโพกด้านใน ยืดกล้ามเนื้อหน้าสะโพกข้างซ้ายนะคะ มือซ้ายดันพื้นไว้ยกมือขวาขึ้นมาวางไว้ที่เข่าขวาด้านในหายใจเข้ายืดหลังขึ้น หายใจออกค่ะ เปิดลำตัวไปข้างขวา มือซ้ายนะคะดันพื้นไว้นะคะยกอกขึ้นมาเราไม่จมตัวลงไม่ให้ไหล่ขึ้นมาใกล้หูแบบนี้นะคะ ดันพื้นยกอกขึ้นกระชับกล้ามเนื้อข้อไหล่แล้วให้ไหล่ห่างจากใบหูนะคะกล้ามเนื้อช่วงบ่าไหล่จะได้ไม่ตึง เกร็งหน้าท้องช่วยนะมือขวาปล่อยนะคะแล้วชูขึ้นไปด้านบน หายใจเข้า หายใจออกค่ะวาดลงไปไปหาที่เท้า ค่อยๆงอเข่าด้านหลังเข้ามาใครเจ็บเข่านะคะหาหมอนหาผ้ามารองใต้เข่าได้เนาะ งอเข้ามาเอื้อมมือไปจับปลายเท้า จับได้แล้วนะคะเราจะเตะเท้าออกไป เตะเท้าใส่มือออกไป นะเขาจะดึงแขนเราเปิดไหล่ออกไป หายใจเข้าลึก หายใจออกเตะออกไปอีก ขมวท้องไว้ด้วยนะคะเท้าขวากดไว้ หายใจเข้าลึกค่ะหายใจออก ค่อยๆกดส้นเท้าลงมาหาสะโพกเท่าที่ได้ ได้แค่ไหนแค่นั้นนะคะรับรู้ความรู้สึกของร่างกายนะคะตอนนี้เราจะรู้สึกตึงที่หน้าขาซ้ายนะคะเอาเท่าที่ไหวเนาะ พยายามหายใจ ลึกๆยาวๆผ่อนคลาย ค่อยๆคลายมือออกนะคะปล่อยเท้ากลับไป เอามือกลับมาวางนะคะด้านในเท้า จิกเท้าด้านหลังลอยเข่าแล้วดึงขาขวากลับไปนะคะยกสะโพกขึ้น downward facing dog มือผลักพื้นออกไปยกสะโพกขึ้นไปสูงๆนะคะ หายใจเข้าลึกออกยาว ดูซิว่าดาวด็อกรอบที่สองของเรานะคะ ในการฝึกครั้งนี้นะคะ ความยืดหยุ่นมากขึ้นกว่ารอบแรกไหมนะคะรู้สึกว่าส้นเท้าลงมาใกล้พื้นมากกว่ารอบแรกไหมนะคะขยับได้
วางเข่าลงมา เหยียดขาซ้ายออกไปด้านหลัง กดส้นเท้าซ้ายเข้ามาด้านใน ยกเท้าขวา เอาไปวางไว้ด้านหลังเข่า มือขวาดันพื้น ชูมือซ้ายขึ้นมายกขึ้นมา แล้วค่อยๆหงายอกซ้าย วาดแขนซ้าย ไปด้านหลัง วาดลง มาด้านหน้า ไปเหนือศีรษะ ไปด้านหลัง คลายกล้ามเนื้อรอบๆข้อไหล่ ชูขึ้นไปเหนือศีรษะเลยแล้วค้างไว้ตรงนี้นะคะ เท้าซ้ายกดพื้นไว้นะคะ ผลักสะโพกไปด้านหน้า นะยืดข้อข้อพับตรงนี้นะคะยืดออกให้สุดไม่ให้เขางออยู่เนาะดันออกไปด้านหน้ายืดไปรู้สึกตึงด้านหน้าทั้งหมดแล้วก็ด้านซ้ายนะคะ หายใจเข้าลึก หายใจออกผ่อนคลายรับรู้ความรู้สึกของร่างกายกดเท้าซ้ายลงไปด้วยนะคะรู้สึกยืดตั้งแต่ขอบเท้านะคะด้านซ้ายด้านนอกนะขึ้นไปจนถึงปลายนิ้วมือเลย ค่อยๆคลายค่ะวางมือ เอาเท้ากลับไปที่เดิม ก้าวขาซ้ายนะคะมาด้านหน้านอกมือซ้าย ขยับเข่าขวาไปด้านหลัง วางเข่าวางหลังเท้าลง มือกดพื้นนะคะยืดอกขึ้นค่ะหายใจเข้า หายใจออกค่ะ ค่อยๆกดหน้าขาขวาสะโพกขวาลงมา มือขวากดพื้นไว้นะคะเกร็งหน้าท้องนิดหนึ่งมือซ้ายยกขึ้นมาแล้วเอามาวางไว้ที่หน้าขาซ้ายหายใจเข้าค่ะยืดอกขึ้น หายใจออกค่อยๆผลักเข่าออกไปแล้วส่งแรงบิดไปทางซ้าย หายใจเข้าลึก หายใจออกผ่อนคลาย มือขวากดพื้นนะคะยืดอกขึ้นเนาะไม่จมตัวลงนะคะหัวไหล่ขวาไม่มาใกล้หูขวาเนาะ ชูมือซ้ายขึ้นหายใจเข้า หายใจออกวาดลงไป ไปหาปลายเท้าด้านหลัง งอขาด้านหลังเข้ามาใครเจ็บเข่าขวานะคะหาผ้ามารองเนาะงอเข้ามาเอื้อมมือไปจับปลายเท้า ในรอบแรกจับได้แล้วเราจะเตะออกไปก่อน เตะเท้าใส่มือ นะคะเขาก็จะดึงแขนเราไปด้านหลังเปิดไหล่เปิดอกไป หายใจเข้า หายใจออกเตะออกไป
หายใจเข้าลึก หายใจออกคราวนี้เราไม่ต้องออกแรงเตะละคราวนี้เราจะปล่อยแล้วก็กดเข้ามาหาสะโพกเลย หายใจเข้า หายใจออกค่อยๆกดเข้ามาเท่าที่ได้นะคะ รับรู้ความรู้สึกนะคะที่หน้าขาขวานะคะรู้สึกยืดตึงที่หน้าขาขวา นะคะที่ขาหนีบข้างซ้ายนะคะเอาเข้ามาเท่าที่ไหวนะไม่ฝืนจนเกินไป ค่อยๆคลายนะคะลดมือลง วางเท้าด้านหลังลงนะคะ กดเท้าซ้ายให้แน่นๆเนาะลอยเข่าขวาขึ้นมาหายใจเข้า หายใจออกเราจะก้าวขาขวามาด้านหน้า นอกมือขวา แล้วหย่อนสะโพกลงไปด้านหลัง ผู้ฝึกนะเดี๋ยวคุณนาถอยนิดนึง ผู้ฝึกที่รู้สึกว่าจะหงายหลังนะคะก็เอาบล็อกรองสะโพกไว้ได้เลยเนาะอย่างที่คุณอาเคยบอกไปนะคะถ้าใครส้นเท้าลอยนะคะก็เอาผ้าขนหนูม้วนๆนะคะแล้วก็รองไว้ใต้ส้นเท้าเราจะไม่ลอยไว้เฉยๆโดยที่ไม่มีอะไรรองรับนะคะ เอาศอก นะดันเข่าเปิดออกไปดันเข่าเปิดออกไปมือประกบกันแล้วยืดหลังขึ้นมายืดอก ไปด้านหน้าเนาะหายใจเข้า หายใจออกผ่อนคลายเปิดเข่าออกไป หายใจเข้าลึก หายใจออกผ่อนคลายรับรู้ความรู้สึกของร่างกายนะคะ รับรู้ลมหายใจ ค่อยๆหย่อนสะโพกนั่งลงมาเลยใครที่ใช้บล็อกก็เอาบล็อกออกหย่อนนั่งลงไปเอาเท้ามาประกบกันด้านหน้า เอามือจับข้อเท้าดึงเข้ามาใกล้ๆเท่าที่เรารู้สึก ทนได้นะคะไม่ไม่ให้เจ็บเกินไปยืดหลังขึ้นหายใจเข้า หายใจออกค่ะพับตัวมาด้านหน้ายืดแนวหลังไว้ นะ ยืดอกไปด้านหน้า ไม่งอหลังแบบนี้นะ ยืดอกไปด้านหน้าเปิดไหล่ไปด้านหลัง ค่อยๆพับตัวลงมา สังเกตความรู้สึกนะคะ ใครทำได้ค่อยๆลงมาให้ลึกมากขึ้นนะคะในทุกๆลมหายใจออก ใครลงมาจนกระทั่งข้อศอกนะ ถึงขาแล้วเราช่วยใช้ศอกนะออกแรงนะคะกดขาลงมาได้ เขมวท้องนิดนึง ใครจะเอาศอกมาวางไว้ที่พื้นด้านหน้าก็ได้แบบนี้ก็ได้เนาะ ใครทำได้นะคะสามารถวางหน้าผากลงไปได้เลยเท่าที่ได้ไม่ฝืนนะคะ ใครมีบล็อกเอามาลองศีรษะได้ลองหน้าผากได้
ค่อยๆเงยหน้าขึ้นค่ะ หายใจเข้ายกตัวขึ้นมาช้าๆ
หายใจออกผ่อนคลาย เอามือรวบเข่าเข้ามานะคะ เหยียดขาออกไป หมุนขาแกว่ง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 ขยับขยับ กระดกข้อเท้าเข้ามานะคะ พับตัวไปด้านหน้าขยับ ก้นไปด้านหลังนิดหนึ่งอ่าแล้วยกหลังขึ้นมาใหม่ หลังอยู่ในแนวราบไว้นะคะ ไม่งอหลังแบบนี้นะคะ ใครที่ไม่สามารถยืดหลังขึ้นมาแบบนี้ได้ ให้หา เบาะมารองสะโพกไว้นะคะ เพราะว่าแฮมสตริงเขายังตึงมากๆอยู่นะคะ ไม่สามารถที่จะคว่ำสะโพกได้ เราก็ยกสะโพกให้สูงขึ้นนะคะ แล้วก็งอเข่านิดหนึ่งช่วยได้นะคะ ยืดอกขึ้น ใครไหวชูมือขึ้น หายใจเข้า เวลาชูมือขึ้นนะคะ กล้ามเนื้อข้างลำตัวจะถูกยืดยาวออกนะ ใครไม่ชูก็ได้เนาะ หายใจออกพับตัวมาด้านหน้าเลย ลดมือลงถึงตรงไหนจับตรงนั้น ในทุกๆลมหายใจออกค่ะ ค่อยๆเอาหน้าท้องลงมาหาหน้าขา เวลาเราเอาหน้าท้องลงมาแล้วนะ พอเริ่มตึงนะ เข่าตรงนี้เขาก็จะงอเข้ามาเองนะคะ ก็ให้เขาเป็นไปตามธรรมชาติ ไม่ต้องฝืน ถ้าเราฝืนที่จะยืดเข่าแล้วหลังงอแบบนี้นะคะ ให้เรา ยืดหลังแล้วงอเข่า จะได้ประโยชน์จากท่ามากกว่านะคะ จะยืดแฮมสตริงได้มากกว่า หายใจเข้าลึก หายใจออกค่อยๆลงไป พยายามยืดคอออกไปยาวๆนะคะ เราไม่พยายามที่จะก้มเพื่อที่จะเอาหน้ามาโดนหน้าแข้ง แล้วทำให้กระดูกต้นคอตรงเนี้ยเขา มีแรงกดนะคะ มีแรงเครียดที่กระดูกต้นคอแบบนี้นะ ไม่เอาเนาะ เรายืดคอออกไปยาวๆ ถ้าจะเอามาลงมาหาหน้าแข้ง เราให้นึกถึงว่าเราจะเอาคางลงมาดีกว่าจะเอาหน้าผากลงมานะ ถ้าเอา หน้าผากลงมาเนี่ยมันจะก้มไปนะคะ ให้เรานึกถึงว่าเราจะยื่นคางออกมา หลังคอเราจะได้ยาวๆ ไปเท่าที่ได้นะคะ สังเกตความรู้สึกนะ ต้องยืดที่ด้านหลังต้นขาทั้งหมดเลยนะคะ สะโพกหลังล่าง แนวด้านหลังลำตัวทั้งหมดเลยนะคะ ได้รับการยืดเหยียด หายใจเข้าครั้งต่อไปค่อยๆเงยหน้าขึ้น หายใจออกค่ะ ค่อยๆคลายออกจากท่า ผ่อนคลาย งอขาเข้ามานั่งไขว้กันไว้สบายๆนะคะ หลับตาลงสักครู่หนึ่ง รับรู้ความรู้สึกของร่างกายนะคะ สังเกตร่างกายอีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้นะคะเราฝึกเสร็จแล้วนะคะ ความรู้สึกหลังจากฝึกเสร็จแล้วกับก่อนฝึกนั้นนะคะ เรารู้สึกแตกต่างกันอย่างไร ให้เรารับรู้นะคะ สำรวจลมหายใจ ลมหายใจราบเรียบ ยาว แล้วก็ผ่อนคลายดีไหม ถ้าเกิดว่าเราจับได้ว่าลมหายใจเรานะคะ มันสั้นมันถี่นะ เราก็ปรับลมหายใจให้ยาวขึ้น พยายามผ่อนคลายร่างกายทุกส่วนนะคะ ค่อยๆลืมตาขึ้นนะคะ ช้าๆเบาๆกระพริบตาทีๆนะคะ เป็นการปรับโฟกัสสายตาค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่มาฝึกด้วยกันมาแชร์พลังงานดีๆร่วมกันนะคะ นำพลังงานดีๆนี้ติดตัวไปใช้ชีวิตอย่างมีสติ แล้วก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยค่ะ สุขภาพดีไม่มีขายนะคะ อยากได้ต้องทำเอง แล้วเจอกันในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ